ตัวอย่างนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้คำสั่ง examine geometry นะครับคำสั่งนี้อยู่ในโหมด analysis นะครับ แล้วก็ more นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำสั่งชื่อว่า examine geometry นะครับ อาจจะบางท่านก็อาจจะอยู่ล่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะอยู่โซนด้านล่างนะครับ examine geometry อันนี้ผมทำก็ใครที่ใช้บ่อยก็ใช้เป็นไอคอนแบบนี้แบบผมนะครับ โอเค เบื้องต้นเนี่ยเราทำการเลือก Surface เข้าไปเลยทั้งหมดนะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าจำนวนนะครับ ทั้งหมด 1,536 ผิวในชิ้นงานตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการเช็คอะไรบ้างนะครับ ก็ผมต้อง set all เลยนะครับ หลักๆ Surface ที่เราต้องดูนะ อย่างเช่น tiny นะครับ ก็จะเป็นเศษสามเหลี่ยมเล็กๆ มากๆนะครับ Face intersection นะครับ คือผิวที่มันตัดกันนะครับ Sheet boundary คือผิวที่มี gap หรือมีช่องว่างนะครับ แล้วเราก็ติ๊กหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเรากด examine ด้านล่าง นะครับ จากนั้นอันไหนที่มันขึ้นว่า pass นะครับ ก็แสดงว่าไม่มี error นะครับ เช่น tiny ไม่มีเศษเล็กๆนะครับ ไม่มีผิวที่ตัดกันนะครับ ผิว smooth นะไม่มีผิวตัดกัน ฉะนั้นที่เกิดขึ้น error ก็จะมี tolerance นะครับ แสดงว่ารอยต่อเหล่านี้เนี่ยมีค่า tolerance ที่มากกว่า ค่าที่เราตั้งไว้ในส่วนของ criteria ตรงนี้นะครับ ก็คือ distance อยู่ที่ 0.01 นะครับ นั่นแสดงว่าอาจจะมี gap มากกว่า 0.01 นะครับ ผิวไม่ smooth นะครับ ก็คือ อาจจะเกิดขึ้นในผิวปกติอยู่แล้ว เพราะมันเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ ผิว 90 องศาก็คือผิวที่มุมนั้นไม่ smooth ฉะนั้น ไม่ smooth เนี่ยเราตัดทิ้งไป เราอาจจะไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ sheet boundary นะครับ ก็คือเป็นช่องว่างนะครับ คือผิวที่มันโหว่ไปนะครับ ผิวที่โหว่ไปแล้วก็ อาจจะเป็นผิวที่มี gap นะครับ ที่มากกว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นนะครับ เราก็จัดการไปทำการซ่อมผิวด้วยการใช้คำสั่ง fill surface นะครับ ต่างๆ หรือว่าแล้วแต่ความถนัดนะครับ นั่นเอง ก็จะช่วยให้เราเช็คคุณภาพผิวหรือว่าหาจุดบกพร่องของผิวได้นะครับ